Backup ข้อมูลคอม backup driver ก่อนล้างลง Windows ใหม่ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับครูหนึ่งจะมาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการจะล้างเครื่องลง Windows ใหม่สำคัญมากนะครับ จะต้องทำในคลิปนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ทำในคลิปนี้ก่อนแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราล้างเครื่องลง Windows ไปแล้วนะครับ ก็คือข้อมูลในไดรฟ์ C ของเราจะหายไปครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือข้อมูล driver ต่างๆของเราครับ มันจะหายไปด้วยนะครับ ซึ่งในขณะที่เราล้างลง Windows ใหม่ไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราเนี่ย มันสามารถมองเห็น driver ในส่วนของการ์ด Wi-Fi หรือว่าการ์ดแลนเราได้ก็โชคดีไป เราสามารถอัปเดต driver ในระบบของ Wi-Fi หรือ LAN ได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่สามารถมองเห็น driver Wi-Fi ของเราได้เลยเนี่ย อันเนี้ยเรื่องยุ่งเลยครับ ดังนั้นครูหนึ่งถึงแนะนำให้มา backup ข้อมูลต่างๆเอาไว้ซะก่อน เมื่อพร้อมแล้วไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งแนะนำให้หาแฟลชไดรฟ์นะครับที่มีความจุเยอะๆ ถ้าให้ดีก็แนะนำให้เป็นฮาร์ดดิสก์ external ดีกว่าครับ เพราะบางคนข้อมูลเยอะ เซฟเก็บไว้ได้เยอะหน่อยนะครับนำมาเสียบที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในที่นี้หนึ่งก็นำเอาฮาร์ดดิสก์ external นะครับมาเสียบปุ๊บนะครับ เครื่องเราก็จะเห็นฮาร์ดดิสก์ external ของเรา มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราไปที่ฮาร์ดดิสก์ external ของเรานะครับ แล้วนำเมาส์ไปชี้พื้นที่เปล่า คลิกข้างขวาของเมาส์ ไปที่ New Folder กดสร้างขึ้นมาครับ ในที่นี้เราก็เขียนชื่อของเราเองนะครับว่าเป็นข้อมูลอะไรนะครับ เราก็เขียนไปเลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งก็จะเขียนไว้ว่าข้อมูลเก่านะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ แล้วระบุวันที่ไว้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ระบุเป็น driver ของคอมอะไรนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ กดออกมานะครับ เราก็ได้โฟลเดอร์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆใน Hard Disk External ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการ backup นะครับ ให้เราไปที่ This PC หรือว่า My Computer ของเรานะครับ ถ้าเครื่องของเราไม่มี This PC หรือ My Computer นะครับ ให้ไปเปิดโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งมาก็ได้ครับนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ในเนี้ยฝั่งซ้ายมือมันจะมี My Com หรือ This PC อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไป เราก็จะเจอแบบนี้ เข้าได้เหมือนกันกับที่หน้าจอ Desktop ของเรานะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเรามี 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Hard Disk External เราที่เราสร้างโฟลเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เราไปที่ Drive C ที่ Drive C เสร็จแล้วไปที่ User ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปครับ แล้วไปที่ชื่อของคอมพิวเตอร์ของเรา ที่ก่อนหน้าเราเคยเปิดเครื่องทุกครั้งแล้วขึ้นมาแล้วมันจะเห็นชื่อเราครับ เป็นชื่ออะไร เราก็เข้าไปที่ชื่อนั้น ในที่นี้เครื่องของ1ก็คือชื่อ1ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นโฟลเดอร์มากมายเลยครับ ที่มันถูกสร้างขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกครอบตัวนี้ครับ ลากมาให้หมดเลยนะครับ แล้วให้เรากดโยกไปใส่ไว้ในนี้นะครับ ถ้าโยกไม่ได้ให้คลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วเลือก Copy ก็ได้เหมือนกันครับ แบบนี้แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ที่โฟลเดอร์ Hard Disk External ของเรา คลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วก็เพจทีนี้เขาก็จะทำการ Copy ไฟล์ที่อยู่ใน Drive C ของเรานะครับ เอามาเก็บไว้ตรงนี้ ในที่นี้มีอะไรบ้างนะครับ ในระหว่างการ Copy รอนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะคลิกให้ดูครับ Desktop ตัวนี้ก็คือหน้าจอของเรา ส่วนใหญ่แล้วบางคนอาจจะไม่รู้ เวลาเราเซฟงานไว้ที่หน้าจอของเราเยอะๆเนี่ย มันจะมาอยู่ที่ Drive C ไม่ได้อยู่ที่ Drive D นะครับ Hard Disk ของเราเนี่ยบางทีมันจะมีแบ่ง partition ไว้คือมี Drive C กับ Drive D นะครับ แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือดาวน์โหลดตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดตัวนี้ก็คือไฟล์ที่เราไปโหลดมาจากข้อมูลจากในเน็ตอะไรต่างๆ แล้วมาเซฟไว้ก็อยู่ใน Drive C เหมือนกันครับ ก็จะเป็นตามนี้ ดังนั้นหนึ่งถึงได้ให้คลิกครอบทั้งหมดเลย แล้วเอาไปวางใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ในระหว่างนี้เขาก็จะทำการก๊อปนะครับ เอามาไว้ ไฟล์หนึ่งเยอะมากประมาณ3จิก เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการก๊อปข้อมูลนานแน่ๆครับ ในที่นี้1สาธิตตัวอย่างให้ดูพอนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นทิศทางนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก๊อปเก็บไว้ก่อนนะครับ พอก๊อปเก็บแล้วนะครับ ทีนี้เราได้ไดซีแล้วนะครับ เราได้ไดซีแล้ว สมมุติว่า1ก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวในที่นี้1ขอปิดไปก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับไดซี1ก๊อปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ก็กดออกมานะครับ แล้วทีนี้1ก็เอาเมาส์มาชี้นะครับ แล้วคลิกข้างขวาของเมาส์ แล้ว1ก็กดไปที่ new ไปที่โฟลเดอร์ ก็พิมพ์ว่าข้อมูลเก่าไดดีครับ อันนี้ข้อมูลเก่าไดซีนะครับ ข้อมูลเก่าไดดีนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลเก่าของไดซีไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำการ backup ไดดีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีกี่ไดก็สร้างไปเลยครับโฟลเดอร์ตามจำนวนไดรู้ได้ไงว่ามีกี่ไดนะครับ ให้ไปกดที่ This PC แล้วเราลองมาดูข้างล่างครับ เราจะเห็นได C กับได D เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาได D นะครับ ก๊อปแล้วก็ไปวางครับ นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ พอดีคอมหนึ่งมันมีแค่ได C ไดเดียวนะครับ ได D ของหนึ่งคือ hard disk external นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทำอย่างนี้ครับ แล้วก็คลิกครอบ แล้วก็ลากไปวางใน โฟลเดอร์ได D ตัวนี้ครับ ลากเอาไปใส่ไว้นะครับ พอลากใส่ไว้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการก๊อปเหมือนกับตอนเราก๊อปได C นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาสร้างอีกครับ เมาส์มาชี้พื้นที่เปล่า คลิกข้างขวาของเมาส์ ไปที่ New แล้วมาที่โฟลเดอร์ อันนี้เราจะสร้างโฟลเดอร์ backup driver นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปว่า driver D R I V E R นะครับ driver แล้วเราก็ดับเบิลคลิกรอไว้เลยก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะลง Windows นะครับ ทุกครั้งเลยถ้าคอมเรายังใช้งานได้อยู่นะครับ หรือเรายังไม่ลงวันนี้ก็ตามนะครับ เราควรจะทำการเซฟเก็บไว้ เมื่อวันหนึ่งคอมเราติดไวรัสขึ้นมา เราจำเป็นต้องลง Windows ใหม่ เราจะได้ลงได้เลยไม่ต้องมา backup เอาไวรัสมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำกันทุกคนนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่คอมเราเสียนะครับทำกันได้เลย ก็เหมือนเดิมให้เรา backup เก็บไว้ที่ Hard Disk External จะปลอดภัยที่สุดนะครับ สร้างโฟลเดอร์ Driver แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะใช้ชื่อคำว่า Backup Driver นะครับ ให้ไปกดที่มุมขวาลูกศรชี้ลง กดเลยครับ ดาวน์โหลด ในระหว่างนี้ตัวโปรแกรมจะโหลดมาอยู่ที่มุมซ้าย หน้าจอของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ให้เรากด แสดงในโฟลเดอร์ เราก็จะเจอตัวนี้นะครับ กดปิดเว็บไซต์ไปได้เลยครับ แล้วเราลาก Backup Driver ตัวนี้ออกมาไว้ที่หน้าจอเราครับ กดปิดไปครับ นะฮะเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำเอาเมาส์ไปชี้ ที่ ตัว Backup Driver ตัวนี้นะครับ แล้วคลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วเลือกแยกไฟล์ลงที่นี่ เราก็จะได้โฟลเดอร์มาตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเป็นคลิก จะเจอไฟล์ติดตั้งนะครับ ตัว dd ตัวนี้ครับ ให้นำเมาส์ไปชี้นะครับ คลิกข้างขวาของเมาส์ ให้เลือก Run as admin ตัวนี้นะครับ คอมเราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับไอ้โฟลเดอร์ตัวนี้ครับ ปิดไปได้เลยครับ ให้เราไปกดที่ Backup แล้วก็มากดที่ Scan Current System เขาจะโชว์ driver ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ให้เรามาเลือกครับ ตามนี้นะครับ ที่มาตรฐานเขาก็จะเลือกให้เราไว้แบบนี้นะครับ เราจะเลือกเพิ่มก็ได้ครับ อยู่ที่เรานะครับ เราจะเลือกอะไรเพิ่มเราก็ดูเอานะครับ driver printer driver keyboard driver mouse ของเราอะไรอุปกรณ์เสริมภายนอกที่เราเอามาต่อเพิ่มเติมแล้วเรากลัวว่ามันจะหาไม่ได้แล้ว เราก็มาติ๊กติ๊กติ๊กเพิ่มเอานะครับ ถ้าให้ดีเรากลัวมันหายทั้งหมดนะครับ แล้วฮาร์ดดิสก์ external ที่เรา backup ข้อมูลนะลูกมันใหญ่ เราก็มากดตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วเรากด all ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามากด backup now เขาจะให้เราเลือกเราจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปเก็บไว้ที่ไหน อันนี้คือเหตุผลที่ 1 ให้สร้างโฟลเดอร์ไว้ใน hard disk external แล้วนะครับ ก็เป็นเพราะอย่างนี้ ให้ไปตัวนี้ครับ จุดๆตัวนี้ครับ แล้วเราไปเลือกที่ drive external ของเรานะครับ ในที่นี้ drive external ก็คือ drive D นะครับ กดที่ drive D ของท่านผู้ชมเป็น drive ไหนให้ดูให้ดีๆนะครับ ก็ไปหาชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับ driver ตัวนี้ครับที่เราตั้งไว้ คลิกให้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ก่อนที่ driver เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง ในระหว่างนี้เขาจะทำการ backup driver ตามตำแหน่งที่เรา mark เลือกไว้นะครับ มาเก็บไว้ที่ hard disk external ของเรานะครับ เสร็จแล้วครับ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ complete แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็ปิดออกมาได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการ backup นะครับ พอดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เขาสร้างโฟลเดอร์ให้เราเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เมาส์อะไรเงี้ย เพราะเราเลือกเอามาหมดเลยก็จะมาหมดเลยแบบนี้ครับนะฮะทีนี้หลังจากนี้นะครับ สมมติเหตุการณ์ว่าเราได้ล้างคอมพิวเตอร์ของเราไปหมดแล้ว เป็น Windows ใหม่เปล่าๆ ไม่มี driver อะไรเลยนะครับ มองไม่เห็นแลนมองไม่เห็นการ์ดจอด้วย ดังนั้นก็มาทำตามนี้ครับ ให้ดีนะครับ ตัวเนี้ยไฟล์ตัวเนี้ยครับ แนะนำให้เซฟเอาเก็บไว้ Hard Disk External เราด้วย พอถึงเวลาเราใช้ เราจะได้ไม่ต้องไปดาวน์โหลดมาอีกให้วุ่นวายนะครับ เราก็เปิดใช้ได้เลยนะครับ ให้ทำตามนี้ครับ เข้าไปครับ แล้วเอาเมาส์ไปชี้คลิกข้างขวาของเมาส์ แล้วไปเลือก Run แล้วให้เราไปกด Restore แล้วก็มากดตัวนี้ ให้มาติ๊กตรงนี้ แล้วก็ไปกดจุดๆตรงนี้ครับ เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เรา backup ไว้ใน Hard Disk External ในที่นี้อยู่ Drive D นะครับ ก็ไปเลือกที่ Drive อยู่ Driver อยู่ที่โฟลเดอร์ Driver เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ใหญ่ของเขานะครับ ก็คือตามเนี้ยเนี่ยของหนึ่งมันเป็น MacBook Pro อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค ก็จะได้ชื่อโฟลเดอร์มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ตำแหน่งของเขา กดโอเคออกมาครับ นะฮะ เราก็จะได้ driver ต่างๆ เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นกด Restore ได้เลยครับ กดโอเค เขาก็จะทำการ โอนย้ายกลับนะครับ ก็จะมีการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เราก็กด ทำตามที่เขาแนะนำไปทีละขั้นตอนไปเลยครับ นำเอาไฟล์ที่เราเคย backup ไว้ครับ ทั้งหมดใส่ลงไปนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด finish เพียงเท่านี้เองครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เพียงนี้เราก็สามารถ backup ข้อมูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม และยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมายทางด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ติดตามดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนคอมได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนคอม